คำถามในกระดาษในนี้หนูถือศีล หนูมาถือศีลศึกษาธรรมในครั้งนี้เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวร ของตัวหนูและสามี การถือศีลช่วยได้หรือเปล่าคะ การถือศีล ก็ ช่วยได้อยู่นะ ศีลสมาธิปัญญาไงวิธีแก้กรรม นะ ตรงๆทำถูกแล้วทำอีกคือนั่งสมาธิทำอีกคือเพิ่มปัญญานะ เห็นการเกิดการดับ จริงเจ้ากรรมนายเวรอะไรเนี่ย มันมีโดยสมมุติ ถ้าโยมเข้าใจปฏิจจสุบาท ตัวเราไม่มีตัวเขาก็ไม่มี นะเจ้าเวรนายกรรมอะไรก็ไม่มี เราก็ไม่มีไม่มีใครมี มีแต่ธรรมชาตินะ ที่ไหลไปตามเหตุปัจจัย เหมือนคนถามผู้เจ้าบอกว่าใครเป็นคนอยากผู้เจ้าบอกคนอยากไม่มีใครเป็นคนยึดคนยึดไม่มีใครเป็นคนสัมผัสผู้สัมผัสไม่มี คำถามนี้ผิดหมดเลย เพราะคำถามเนี่ยถามภายใต้ตัวตนมันมีตัวเราของเรา นะ เหมือนปลามันไปถามนกข้างบนมีคลื่นไหมคลื่นอะไรนกงงเห็นไหมมันเอาความรู้ของปลาไปถาม เราก็เอาความรู้ในความเป็นตัวตนไปถามนะเหมือนวัดฉาถามผู้เจ้าว่าพระอรหันต์ตายแล้วไปไหน ผู้เจ้า ไปไหนเนาะ วัดฉาก็ถามว่าไปเกิดใช่ไหมผู้เจ้าบอกไม่ใช่ไม่ไปเกิดใช่ไหมไม่ใช่ ทั้งไปเกิดทั้งไม่ไปเกิดไม่ใช่เกิดก็ไม่ใช่ไม่เกิดก็ไม่ใช่ไม่ใช่ วัดฉาก็งง บอกไม่เลื่อมใสผู้เจ้าแล้วงงถามอะไรก็ไม่ใช่หมดเลย ผู้เจ้าบอกสมควรแล้วที่จะงง <laughs> เพราะมันเป็นเรื่องที่ยาก ก็เลยถามวัชชะ วัชชะเธอรู้ไหม เอานะเอาแบบง่ายๆบอกนี่ เธอเห็นไฟกองนี้ไหม นะ เธอรู้จักไฟไหมรู้จักเห็นไฟกองนี้ไหม เห็น รู้ไหมว่ามันลุกด้วยอะไรด้วยหญ้าและไม้แห้ง นะ แล้วเวลาไฟดับไปเธอรู้ไหมรู้มันดับไปเพราะอะไรรู้ไหม รู้ว่าดับไปเพราะหญ้าและไม้แห้งมันดับไป แล้วถ้าถามว่า เปลวไฟมันดับไปทางทิศไหน เธอจะตอบยังไง มันดับไปทางทิศไหนวัชชาก็ตอบไม่ได้ เมื่อเปลวไฟมันลุกขึ้นมาเวลาหายมันก็หายไป มันหายไปเฉยๆมันไม่ได้หายไปทางทิศเหนือใต้ออกตกไม่ใช่เปลวมันวิ่งไปปู๊ดไปทางทิศเหนือแล้วหายไป มันก็ไม่ใช่วัชชาก็เลยตอบไม่ได้ นะ พระเจ้าก็บอกเหมือนการวัชชา นะ เมื่อเหตุปัจจัยมันดับแล้วเนี่ยมันก็คือดับไปเฉยๆนะ พระอรหันต์ไม่ยึดขันธ์ห้าเป็นตัวตนแล้ว นะ ก็เข้าสู่ มหาสุญญตาว่างอย่างยิ่งหรือปรมานุตตรสุญญตา นะ ก็ไม่ได้ไปไหนไม่ได้ไปทิศไหนถ้ายังมีการมาการไปก็ต้องมีการเกิดและการตาย ก็ยังนิพพานไม่ได้ที่พระเจ้าบอกว่า นติยาอสติอาคติคตินโหติถ้าการน้อมไปมีการมาและการไปจะมี อาคติคติยาอสติจุตูปปาโตนโหติ ถ้าการมาการไปมี การเคลื่อนและการเกิดต้องมีคือตายและเกิดต้องมีเคลื่อนคือตาย อุปาตะหรืออุบัติคือเกิด นะ จุตูปปาเตอสติในวิธานะหุรังนะอุพยมันตะเลถ้าการเคลื่อนและการเกิดไม่มีอะไรอะไรก็ไม่มีในโลกนี้ไม่มีในโลกอื่นไม่มีในระหว่างแห่งโลกทั้งสองเอเสวันโตทุกขสะนั่นแหละคือที่สุดของทุกข์ เพราะนั้นจะมีการมาการไปไม่ได้คำถามจึงถามผิดนะว่าพระอรหันต์ตายแล้วไปไหนไม่มีการไปไหนทั้งสิ้น หายไปเฉยๆ อย่างนี้ จบจากขันธ์ห้าไป นะ นั้นถ้าเราสามารถมองได้ว่าตัวนี้ไม่ใช่ตัว ตัวคนอื่นก็ไม่ใช่ตัวเหมือนกันจริงไหม เจ้าเวรนายกรรมก็ไม่มีมีโดยสมมุติมีโดยอวิชชา นะ นั้นถ้าเรายังอยู่ในระบบของอวิชชามันก็มีเจ้าเวรนายกรรม แต่ถ้าโยมต้องการหลุดออกจากระบบนี้แล้ว เจ้าเวรนายกรรมจะไม่มี ไม่มีใครตามทวงโยมถึงนิพพาน นะไม่มีหมดแล้ว นะ เพราะนั้น องคุลิมานจึงไม่ต้องรับกรรมอะไรไง ใช่ไหมฆ่าคนมาต้อง900กว่าคนไอ้คนที่ตายไปแล้วมันเอาโหสิหรือว่าอภัยให้องคุลิมานไหมไม่หรอก มันตายไปแล้วมันไปเกิดในภพภูมิไหนก็ไม่รู้ใช่ไหมองคุลิมานก็ไม่ได้เหาะตามไปภพภูมินั้นแล้วไปขอขมาอะไร นะไม่มีแต่มันหาตัวองคุลิมานไม่เจอแล้วองคุลิมานหายจากระบบนี้ไป หายจากระบบขันธ์ห้าไปเข้าวิมุตติหลุดพ้น นี่คือลักษณะของการดับกรรมที่ถาวร ไม่ใช่ดับก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กไปนั่งสะเดาะเคาะดูฤกษ์ยาม เอาผ้าขาวคลุมสวดสวดสวดน้ำลดตัวแล้วหายนอนในโลงโอ้อย่างนี้แก้ไม่ได้โยมก็ยังมีกรรมอยู่เกิดแก่เจ็บตายอยู่วันยังค่ำนะ นี่เรื่องแก้กรรมการบวชในครั้งนี้ <coughs> พี่สาวออกค่าใช้จ่ายทั้งหมด ส่วนตัวหนูเป็นผู้อยู่ถือศีล ส่วนบุญกุศลนี้ จะได้กับใครคะ เอ้าใครทำใครก็ได้สิเนาะ คนออกค่าใช้จ่ายเขาก็ได้แบบออกค่าใช้จ่าย เรารักษาศีลก็ได้แบบรักษาศีล เขาออกค่าใช้จ่ายให้โยมเนี่ยทุกครั้งเลยนะ ทำทานทำอะไรต่ออะไร แต่เขาศีลดีไหม อาจจะยังฆ่าสัตว์อาจจะยังขโมยอยู่ก็ได้ เพราะฉะนั้นเขาจะศีลดีเขาต้องทำยังไงทำเอง นะ เราทำแทนเขาให้ก็ไม่ได้ เจ้ากรรมนายเวรคืออะไรก็ อวิชชาความหลงอ่ะพอหลงก็มีเจ้ากรรมนายเวรนะ เราควรจะทำยังไงเมื่อ มีคนทักว่าเราต้องอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรก็อย่าไปเชื่อคนที่ทักสิ จบแล้วใช่ไหมหมูจะตายคนที่ทักเป็นพระศาสดาไหมไม่ใช่ คนที่ไม่ใช่ศาสดามาพูดควรจะเงี่ยหูลงฟังตั้งจิตเพื่อจะรู้ทั่วถึงและสำคัญว่าเป็นสิ่งที่ตนควรศึกษาเล่าเรียนไหมไม่ใช่ศาสดาก็บอกแล้ว ใครรู้เรื่องกรรมดีที่สุดผู้เจ้าบอกตถาคตรู้ดีที่สุด กล่าวในมิคสาลาสูตร เพราะกระแสแห่งธรรมย่อมถูกต้องบุคคลใครเล่าจะพึงรู้ได้นอกจากตถาคต ผู้เจ้าคนเดียว นะรู้เรื่องกรรม และเรื่องวิบากของกรรมยังเป็นอจินไตยหนึ่งในอจินไตยสี่ข้อวิสัยผู้เจ้าวิสัยผู้ได้ฌานวิบากของกรรมเรื่องของโลกอย่าไปคิดลังแต่ใช่เกิดความเป็นบ้าวิปลาส นะ เดี๋ยวนี้ก็ไปนั่งสแกนนั่งพยากรณ์กันเต็มไปหมดเลยเห็นไหมโยม เดี๋ยวก็บ้าเท่านั้นเองอ่ะใช่ไหมปวดหัวตายนี่ผู้เจ้าตรัสเองนะเนี่ย ผู้เจ้าจึงบอกอานนท์เพราะเหตุนั้นแล พวกเธอทั้งหลายอย่าได้ชอบประมาณในบุคคลและอย่าได้ถือประมาณในบุคคลเพราะผู้ถือประมาณในบุคคลย่อมทำลายคุณวิเศษของตนเองเราหรือผู้ที่เหมือนเราเท่านั้นพึงถือประมาณในบุคคลได้ เห็นนะ เดี๋ยวนี้พระเพอก็พยากรณ์กันอุตลุดเลย เห็นนะ เกินเลยหน้าที่ตัวเองแล้ว นะ <coughs> ผมจะแน่ใจได้อย่างไรว่า สิ่งที่พระอาจารย์พูดมาคือเรื่องจริง <laughs> เพราะตลอด30 ปีผมฟังมาอีกแบบหนึ่ง ก็ใช้หลักมหาประเทศสี่สิ ใช่ไหมอุบาสกอุบาสิกาเอ๋ยนะ โปรดใช้หลักมหาประเทศสี่ที่พระศาสดาวางไว้แล้วว่า อย่าพึงรับรองอย่าพึงคัดค้านโยมจะไม่ต้องรับรองไม่ต้องคัดค้านคำอาตมา และโยมก็อย่ารับรองอย่าคัดค้านคำที่โยมเคยฟังมาด้วยถูกต้องไหม แล้วตรวจยังไงพระศาสดาบอกให้เอาไป เทียบเคียงในหลักธรรมหลักวินัยหมวดอื่นที่ตถาคตตรัสไว้ก่อนนี่ดูตรงนี้ พวกเธออย่าเพิ่งรับรองอย่าเพิ่งคัดค้านเธอกำหนดเนื้อความนั้นๆให้ดีโยมจำให้ดีนะที่อาตมาพูดและจำให้ดีนะที่ อาจารย์ของโยมพูดหรือที่โยมได้ยินได้ฟังมานะ แล้วนำไปสอบสวนในสูตรนำไปเทียบเคียงในวินัยถ้าลงกันได้เทียบเคียงกันได้พึงแน่ใจว่า นั่นเป็นคำของพระผู้มีพระภาคเจ้าแน่แล้วภิกษุรูปนั้นจำมาอย่างดีแล้วพวกเธอพึงรับเอาไว้ ถ้าลงกันไม่ได้เทียบเคียงกันไม่ได้พึงแน่ใจว่านั่นไม่ใช่คำของพระผู้มีพระภาคเจ้าแน่นอนภิกษุรูปนั้นเนี่ยจำมาผิดพวกเธอพึงทิ้งคำเหล่านั้นเสียเธอทั้งหลายพึงจำมหาประเทศทั้งสี่นี้ไว้ เห็นนะ <coughs> เป็นอย่างนี้ สี่คืออะไร โยมอ้างว่าฟังมาต่อหน้าพระพักตร์พระผู้มีพระภาคเจ้าอันนี้โยมหมดสิทธิ์แล้วเพราะอายุไม่ถึง 2,000 กว่าปีใช่ไหม คงอายุไม่ถึง100 ปีด้วยซ้ำนะ สอง อ้างว่าจำมาจากคณะพระเถระอาวาสนั้นอาวาสนี้ สาม ผู้เจ้าบอกว่าอ้างว่าจำมาจากคณะพระเถระที่เป็นพหูสูตรอาวาสนั้นอาวาสนี้ สี่อ้างว่าจำมาจากภิกษุพหูสูตรรูปหนึ่งอาวาสนั้นอาวาสนี้นี่คือสี่กรณีที่ผู้เจ้าบอกว่าที่เธอจะอ้างได้ นะและสี่ข้ออ้างนี้ อย่าพึ่งรับรองอย่าพึ่งคัดค้านเข้าใจไหม เอาคำที่เราฟังมาทั้งหมดนั้นเนี่ย มาตรวจสอบในอะไร ในพุทธวจนะคำตถาคต และข้อมูลที่เก่าสุดๆในประเทศไทยและในโลกอยู่ที่ไหน ก็คือตัวบาลีสยามรัฐอยู่ตรงนี้ นะ เราก็ไล่ข้อมูลแล้วนี่ร5ธรรมร5ก็เอามาจากร1เก็บไว้ในหอมณเฑียรธรรมที่วัดพระแก้วด้วยใบลาน นะเทคโนโลยียุคนั้นนะร1เอามาจากอะไรทวาราวดีทวาราวดีมาจากพระเจ้าโศกมหาราชไล่แล้วและร9ก็เก็บไว้ในซีดีแผ่นนี้ เป็นไงเทคโนโลยีปัจจุบัน และสามารถสแกนได้วินาทีเดียว เวลาโยมสงสัยอะไรโยมก็ เปิดหนังสือก็ได้โยมบอกว่าไม่เชื่อใจซีดีก็นั่งเปิดเอาทีละหน้าก็ได้ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวก็เจอเหมือนกัน เนาะ อันนี้พระที่จบเอกด้านการเขียนโปรแกรมเขียนให้เราเรามีโปรแกรมเมอร์เองคนเขียนโปรแกรมเองเลยไม่กลัวเลยสบายมากโยมมีข้อมูลอะไรที่ว่าแจ๋วๆเอามาเลยเดี๋ยวจะเอาโปรแกรมนี้เข้าไปสแกนจับให้แล้วก็สแกนชึบวินาทีเดียวเจอแล้วคำนั้นนะ โยมตรวจได้ว่ามันอยู่หน้านั้นบรรทัดนั้นวรรคนั้นจริงไหมใช่ไหมตรวจแป๊บเดียวเนาะ เราก็จะรู้แล้ว แล้วก็หยิบยกขึ้นมาอาตมาจึงบอกว่าคำที่อาตมาพูดไม่ใช่คำอาตมาเหมือนกันใช่ไหมก็ต้องขึ้นจอ ข้อมูลบาลีสยามรัฐให้โยมดูตลอด ว่าเราพูดคำตถาคต ใช่ไหมอย่างนี้ <coughs> ง่ายๆและ นี่คือวิธีตรวจสอบแบบโลกโลกนะแบบโลกโลกนี่ยังโลกโลกอีกนะเนี่ย แบบโลกุตระก็คือตรวจยังไง พุทธเจ้าตรวจด้วยหลักมหาประเทศสี่คือคำศาสดาจะขัดแย้งกันไม่ได้ เห็นนะ โยมก็เอาคำโยมเนี่ยที่ทรงจำมาและเอาคำของอาตมาที่โยมทรงจำแล้วไม่แน่ใจว่าอาจารย์คึกฤทธิ์พูดจริงหรือเปล่านะก็เอามาเทียบกันกับสิ่งที่ได้ยินได้ฟังมานะ ดูว่าสอดรับกันไหม คำพุทธเจ้าจะขัดแย้งกันไม่ได้ ถ้าคำขัดแย้งกันโยมหาเลยว่า คำนั้นนะที่โยมจำมาเนี่ย เอามาจากไหน เอามาจากไหนเช่นโยมบอกว่าเอ๊ะผมได้ฟังมานะ อุปจารสมาธิอัปปนาสมาธิเขาใช้กันทั่วประเทศเลย ก็ไม่ยาก ใครพูดอุปจาระคณิกะอุปจาระคนแรกในโลก หาไหม หาโยมก็หาไปอาจารย์โยมเอามาจากไหนถามอาจารย์โยมซิว่าตอนบวชเมื่ออายุ20อ่านหนังสืออะไรหรือมีอาจารย์อะไรพูดมาก็ไปถามมันนั้นหรือไปหาตำรานั้น โยมสาวตำรานั้นต่อไปตำรานี้ใครเป็นคนแต่งคนแต่งตอนบวชเนี่ยเอามาจากไหนอ๋อเอามาจากนี่สาวไปอีกคนนี้เอามาจากไหนอย่างเช่น <coughs> คณิกะอุปจารปนาเราได้มาจากคัมภีร์บุพสิกขาซึ่งรจนาโดยสมเด็จมหาสมณเจ้า สมเด็จมหาสมณเจ้า คิดเองป่ะไม่ได้คิดเองเอามาจากบุพสิกขาของอมโลเกิดอมโลเกิดคิดเองป่ะไม่ใช่เอามาจาก คัมภีร์วิสุทธิมรรควิสุทธิมรรคคิดเองหรือเปล่าอ๋อพระพุทธโฆษาจารย์แต่งเองแต่งเองเมื่อไหร่เมื่อพันกว่าปีที่แล้ว เจอแล้วคนพูดคณิกะอุปจารปนาคนแรก เห็นนะแต่ไม่ใช่พระตถาคต เราก็เอาข้อมูลคัมภีร์วิสุทธิมรรคกับบาลีสยามรัฐอันไหนเก่ากว่ากันโอ้โหอันนี้เก่ากว่า 2,500 กว่าปีวิสุทธิมรรคพันกว่าปีแค่นั้นเองเห็นนะ เพราะนั้นหลักฐานข้อมูลเดี๋ยวนี้เช็คได้หมด ว่าคุณกำลังใช้ข้อมูลอยู่ในไทม์ไลน์ระดับไหนใช่ไหม กี่ร้อยปีบุพสิกขาวรรณารจนาโดยสมเด็จมหาสมณเจ้าก็นี่ ไม่กี่ร้อยปีที่ผ่านมาโดยอมโลเกิดก็ 200-300 ปีนะ โดยคายโดยวิสุทธิมรรคพันกว่าปีนะวิสุทธิมรรคเนี่ยคุณเป็นศาสดาเองไหมไม่ใช่พุทธโฆษาจารย์บวชเมื่ออายุ20ศึกษาอะไร ก็ไปศึกษานั้นก็ มาจบที่ข้อมูลตรงนี้เสาหินอโศกนะ หลักฐานเก่าที่สุดแล้วใช่ไหมแค่นั้นเองเนี่ยโยม นี่วิธีเช็คนะ พอเข้าใจนะ พระอรหันต์ที่ยังรับทุกข์และสุขอยู่ในลักษณะนี้ ท่านเดินมรรควิธีไหนและพระอรหันต์ที่ไม่ได้รับสุขทุกข์แล้วท่านเดินมรรควิธีไหน ยังไม่เจอคำตอบโดยพุทธวจนะ อันนี้อาตมาวิเคราะห์เองแยกนะอันนี้ไม่ใช่คำพระศาสดานะอาตมาวิเคราะห์เอง อาตมาวิเคราะห์เองโดยหลักปฏิจจสุบาท เพราะว่าเหตุปัจจัยของพระอรหันต์สองกลุ่มนี้ กลุ่มแรกที่รับสุขและทุกข์เรียกว่าสอุปาทิเสสนิพพานธาตุคือสุขทุกข์ยังกระทบจิตของท่าน นะ ที่พระเจ้าตรัสว่า อินทรีย์ห้าของเธอยังตั้งอยู่เพราะเป็นอินทรีย์ที่ยังไม่ถูกกำจัดเธอย่อมเสวยอารมณ์อันเป็นสุขบ้างทุกข์บ้างแต่เพราะความสิ้นไปแห่งราคะโทสะโมหะของเธออันใดอันนั้นเราเรียกว่าสอุปาทิเสสนิพพานธาตุนี่พระเจ้าตรัสกับภิกษุทั้งหลายอย่างนี้ นะ ส่วน ภิกษุอีกกลุ่มหนึ่งคืออนุปาทิเสสนิพพานธาตุพระเจ้าบอกว่าเวทนาเป็นของดับเย็นในอัตภาพของท่าน พระอรหันต์กลุ่มนี้อนุปาทิเส จิตไม่กระทบสุขและทุกข์แล้ว นะ เพราะนั้น เราอธิบายโดยสายปฏิจจ์ได้ว่า สุขทุกข์เกิดจากอะไรล่ะเกิดจากผัสสะกระทบเป็นเหตุให้เกิดเวทนาใช่ไหม ถ้าโยมเดินมรรควิธีตัดสายปฏิจจ์ตั้งแต่ ผัสสะขึ้นไปอย่างนี้สุขทุกข์จะเกิดทันไหมไม่ทัน นี่ไงคือคำตอบ นะ ก็คิดว่าคงจะมีคำตอบโดยพุทธวจนะแต่เรายังหาไม่เจอ โยมสามารถหาได้ในโปรแกรมแผ่นนี้สแกนไปเรื่อยๆแต่เราไม่รู้ keyword แค่นั้นเอง นะ เพราะนั้นเวลาเรา หาคำตอบอะไรไม่ได้เนี่ยไม่ต้องไปรีบหาคำตอบใจเย็นๆอ่านไปสั่งสมสุตตะไปเรื่อยๆ3 เดือน5 เดือนปีหนึ่งอ๋อเจออยู่ตรงนี้นี่เองใช่ไหม เพราะไม่มีใครมาเรียงร้อยคำตอบให้เรา นะเพราะนั้นอันนี้คือเราต้องสั่งสมสุตตะมากคือคำพระตถาคตให้มาก อยากทราบว่าการเจ็บป่วยของมนุษย์ เราเป็นการเกี่ยวข้องกับกรรมหรือเปล่า ก็ เกี่ยวพอสมควรแต่กรรมเนี่ยเวลาโยมบอกเรื่องกรรมเนี่ยโยมจะคิดว่า กรรมแต่อดีตอย่างเดียวแต่อย่าลืมว่าเหตุเกิดของกรรมคือผัสสะ ผัสสะณปัจจุบันเนี่ยโยมก็สร้างกรรมณปัจจุบันอยู่ตลอดเวลา อาจจะเป็นกรรมใหม่และกรรมเก่าด้วยก็ได้ ใครบอกว่าทุกอย่างเกิดจากกรรมเก่าอย่างเดียวพุทธเจ้าบอกเป็นมิจฉาทิฏฐิ ต้องตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนี้เลย โยมเกิดมากี่ปี 30-40 ปี ผัสสะโอ้โหวันวันหนึ่งเท่าไหร่ ตาเห็นรูปนี่ก็ผัสสะหูกระทบเสียงนี่ก็ผัสสะ โอ้โหมหาศาลเลยโยมเกิดสุขทุกข์พอใจไม่พอใจมหาศาล โยมยังจำผัสสะของโยมไม่ได้เลยวันเดียวก็จำไม่ได้แล้วผัสสะมันเยอะมาก เห็นไหมแล้วใครจะไปรู้เรื่องกรรมดีเท่าตถาคต เนี่ยพระเจ้าจะบอกตถาคตรู้คนเดียวเนี่ยเรื่องนี้ละเอียดมากนะ โยมไป บี้มดตัวเดินไปสักพักทำบุญกับขอทานเดินไปสักพักเจอพระใส่บาตรนะ ออกไปเจอสุนัขขวางทางเตะมันซะหน่อยนะ เจอคนนี้พูดไม่ดีโมโห แหมเดี๋ยวชกซะเลยนะโอ้โห บุญบาปนี่เกิดตลอดเวลาปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บใช่ไหมเต็มไปหมดเลย เนี่ยใครจะรู้กรรมต่างๆเหล่านี้ได้ละเอียดทุกขณะจิตพระเจ้าองค์เดียว และโยมคิดว่า จะมีใครคนไหนสามารถสแกนกรรมให้โยมได้ทุกกระเบียดนิ้ว <laughs> ไม่มีทางเลยหมดสิทธิ์นะหมดสิทธิ์ใช่ไหม พระเจ้าจึงบอกไงทำไม่ได้ ตถาคตทำได้คนเดียว หรือเก่งเท่าตถาคต เพราะนั้นตรงนี้เราก็ไม่ต้องไปสนใจ มรรคมีองค์8ถ้าโยมปฏิบัติถ่ายถอนอุปทานจากขันธ์ห้าได้แล้ว ร่างกายจะเป็นอะไรก็เรื่องของมันเนี่ย แบบพระโมคคัลลานะเป็นพระอรหันต์แล้วถูกทุบตีตายตายก็ตายใช่ไหม พระอรหันต์ไม่ได้เป็นอยู่ที่ก้อนกายตรงนั้นพระอรหันต์เป็นที่ดวงจิตของท่าน ใช่ไหม ก้อนกายนี้คืออะไร พระตถาคตบอกว่าภิกษุทั้งหลาย กายนี้คือกรรมเก่า นะกายนี้ไม่ใช่ของเธอทั้งหลายและทั้งไม่ใช่ของบุคคลเหล่าอื่นกรรมเก่าคือกายนี้ อันบุคคลทั้งหลายพึงเห็นว่าเป็นสิ่งที่มีปัจจัยปรุงแต่งขึ้นเป็นสิ่งที่มีปัจจัยคือเหตุทำให้เกิดความรู้สึกขึ้นเป็นสิ่งที่มีความรู้สึกต่ออารมณ์ได้ นี่คือวิธีมองกายอย่างถูกต้อง ในธรรมะชั้นลึกมองอย่างนี้ ไม่มีเราไม่มีเขาไม่มีใคร นะจึงไม่มีใครทำกรรมไม่มีใครสร้างกรรม นะเป็นแต่ธรรมชาติที่อาศัยกันและกันในการเกิดขึ้นเท่านั้น นี่มองยากเหมือนกันนะ มันตัวตนมันเต็มร้อยมาหลายสังในสังสารวัฏเนี่ย นะ นั้นต้องทำความเข้าใจค่อยๆไปเรื่อยๆเรื่อยๆ แต่สรุปก็คือง่ายๆไม่ต้องคิดอะไรมากนั่งรู้ลมหายใจอย่างที่โยมทำนี่แหละแล้วก็คอยละความเพลินให้เร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้นแล้วจะบรรลุธรรมได้เอง เพราะการละความเพลิน และตัวอานาปาเป็นมรรควิธีที่โดดเด่น อานาปาผู้เจ้าใช้เองและผู้เจ้าบอกอานิสงส์ไว้มากที่สุด ส่วนละนันทิคือความเพลินก็เป็นมรรควิธีที่ง่ายและผู้เจ้าพูดบ่อยสอนบ่อย นันทิขยาราคะคโย เพราะความสิ้นไปแห่งนันทิคือความเพลินจึงมีความสิ้นไปแห่งราคะคือความพอใจ ราคะขยานันทิขโยเพราะความสิ้นไปแห่งความพอใจจึงมีความสิ้นไปแห่งความเพลิน นันทิราคะขยาจิตตังสุวิมุตตันติวุจติเพราะความสิ้นไปแห่งความเพลินและความพอใจกล่าวได้ว่าจิตหลุดพ้นแล้วด้วยดี พอสิ้นความเพลินความพอใจจิตหลุดพ้นเลย ง่ายมาก เอาไปจับในทุกอายตนะตาหูจมูกลิ้นกายใจอย่าเพลินกับใจที่คิดไป อดีตอนาคต อย่าเพลินกับการเห็นการฟังการได้กลิ่นการลิ้มรสกินเกินพอดีนะ ต้องโภชเนมตัญญุตาอย่าเพลินกับ อะไรทั้งสิ้นทุกอย่าง นะอยู่กับปัจจุบันนี้ อ๋อเข้าใจนะ ดิฉันเป็นคนอะไรคิดมากค่ะที่มาปฏิบัติธรรมในครั้งนี้จะช่วยดิฉันได้ไหมคะ <laughs> หมูไหมละนันทิโยนทิ้งไปซะอย่าไปคิด อยู่กับลมหายใจเข้าไว้ เพราะพุทธเจ้าบอกว่าถ้าเธอไม่ตั้งไว้ซึ่งกายคตาสติคือลมหายใจเนี่ย ตาจะฉุดเอาภิกษุไปหารูปที่น่าพอใจรูปที่ไม่น่าพอใจก็เป็นสิ่งที่เธอรู้สึกอึดอัดขยะแขยงหูจมูกลิ้นกายแล้วก็ใจ ใจจะฉุดเอาเราไปหาธรรมารมณ์ที่น่าพอใจธรรมารมณ์ที่ไม่น่าพอใจเธอก็รู้สึกอึดอัดขยะแขยง เห็นนะ เพราะเธอไม่ตั้งไว้ซึ่งกายคตาสติ หน้าที่โยมคือรู้ลมหายใจรู้กายของเรามากๆบ่อยๆความคิดจะค่อยๆหมดไปหมดไปหมดไป ต่อไปโยมก็จะเกิดอนุสัยความเคยชินกับการที่จิตตั้งอยู่กับกายจิตจะไม่ค่อยเคลื่อนออก โยมลองทำไปนานๆนะ 10-20 ปี แล้วโยมจะเห็นว่าเฮ้ยจิตไม่ค่อยอยากคิดนะแค่คิดก็เบื่อแล้วจะคิดไปทำอะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวมันก็เปลี่ยนเดี๋ยวอะไรก็เปลี่ยนมันเห็นอนิจจังมันเปลี่ยนแปลงตลอดเลย คิดโครงการคร่าวๆเสร็จแล้วก็จะวางแล้วจะไม่คิดอะไรมาก นะแล้วจิตก็จะกลับมาอยู่กับกายเป็นส่วนใหญ่นี่เรียกว่า เกิดอนุสัยความเคยชินแล้วเริ่มเป็นปกติแล้ว มันจะเป็นไปเองจากการความเพียรที่โยมค่อยๆฝึกไปเรื่อยๆนะเพราะนั้นแรกๆก็ธรรมดา นะรู้ลมแป๊บไม่ถึงนาทีก็หลุดไปอีกแล้วหลุดไปอีกแล้วอย่างนี้เนาะ อู้คำถามเยอะเหมือนกันนะ เดี๋ยวตอบแบบเร็วๆแล้วกันเดี๋ยวจะเลยเวลาใกล้หมดแล้วใช่ไหม อ๋อพอได้นะ เจ้าเวรนายกรรมมีจริงหรือไม่และต้องปฏิบัติอย่างไรเพื่อไม่ให้ต้องตามอาฆาตกันต่อไป โยนทิ้ง อย่าไปสนใจ ทำความดีอย่างเดียว นะรักษาศีลสมาธิปัญญาทำไว้แค่นี้ไม่ต้องไปกังวลเรื่องเจ้าเวรนายกรรม ไม่มีใครโดนบันดาลอะไรและไอ้เจ้าเวรนายกรรมอ่ะ นะมันไม่มีเจ้าเวรนายกรรมของเจ้าเวรนายกรรมวะ นะมันไปเที่ยวจองร้านคนอื่นดูคนอื่นก็มันเป็นเจ้าเวรนายกรรมของมันบ้าง <laughs> ใช่ไหมปวดหัวตายเลยนะไม่ต้องสนใจ ไม่มีกุ๊กกุ๊กกุ๊กกูมาตามโยมหรอกนะ ใครบอกโอ้ผีเด็กมันนั่งอยู่ใกล้ๆนะโหเอาละจิตตกแล้วเห็นไหม ไม่ต้องไปสนใจโยนทิ้งละนันทิละความเพลิน นะ เดี๋ยวก็บอกมีเทวดาประจำตัวมาอยู่นั่นแหละโอ้ยถ้าเป็นเทวดาแล้วต้องมานั่งเฝ้าโยมนะอย่าไปเป็นดีกว่า ใช่ไหม <laughs> ปวดหัวตาย นะ เหาะอยู่ดีๆต้องมาเดินดินกับโยมนะใช่ไหม ไม่ใช่หน้าที่ของเทวดาเลย